ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่เราขึ้นมาที่ โครงการพื้นที่ต้นแบบนะครับ ตำบลแก่นมะกรูดนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่โดยรอบ
ไปก็แยกเข้าไปเลยยังไม่ออกจากนี่เลย
นี้ นะครับ ส่วนอันนี้ เป็นที่ ถ่ายรูปอันนี้เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วยังไม่มี ครับตัวโครงการ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวใกล้ๆนะครับ อันนี้คือพื้นที่โดยรอบ ด้านหลังจะเป็นภูเขาสูง อันนี้จะเป็นพวกรูปปั้นนะครับ เป็นสัตว์หายากใน ป่าห้วยขาแข้งนะครับ ซึ่งเป็น ไฮไลท์ที่ของจังหวัดอุทัยนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นรูปปั้นของสืบนาคเสถียรนะครับ ตรงนี้ก็เป็น มรดกโลก
ใช่ ดูมันเก้าอ่ะ
ส่วนนี้เป็นลานจอดรถ ก็จะเห็นว่ามีลานกว้างขวาง
ขนมลูกเอ้ยเดี๋ยวบอกไอ้เก่งก็ไม่ได้ไอ้เก่งก็ได้
เดี๋ยวอีกสักพักเราจะไปที่ ตลาดนะตลาด ของชาวเขานะครับ